สันติภาพ เสรีภาพ เสมอภาค ประโยชน์ของคนหมู่มากต้องเป็นหลัก ยุติธรรมคือสิทธิต้องพิทักษ์ เขาคือไกรศักดิ์ ชุณหะวัณ
ท่านอังคารนี่อยู่ทั้งในอดีต ปัจจุบันและในอนาคตนะครับ ใน การพัฒนา ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย ท่านเป็นผู้อนุรักษ์แล้วอนุรักษ์ของภาษาไทย นะครับที่สวยงามมากเลย ในรูปแบบงาน ของ กวีของท่านนะครับนะงานเขียนของท่านนี่สวยงามมาก มีคุณค่าต่อพวกเราทั้งหมดนะ แต่ข้อสำคัญก็คือว่า ท่านเนี่ย ทำงานเพื่อสังคมมาตลอด ท่านไม่เคยละทิ้งประชาชนส่วนใหญ่เลย นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับความ อยุติธรรม ท่านมีส่วนร่วม กับสังคมมาตลอด เข้าใจว่า 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านมีบทบาท ค่อนข้างจะสำคัญมาก โดยเฉพาะ 30 ปีที่ผ่านมานี้ตั้งแต่ 14 ตุลามา ท่านไม่เคยละทิ้ง ความต้องการของประชาชน แล้วถึงขั้นที่ว่า หลายครั้งเนี่ยท่านเข้าไปมีส่วนร่วมเลย ในกระบวนการการ ผลักดันให้ ศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันก้าวหน้าไป สู่สังคมมากขึ้น ไม่ใช่ ต่อการ สรรเสริญและ สนับสนุนเพียงชนชั้นผู้ปกครอง แต่ให้มีสิทธิเสรีภาพ ในตัวศิลปวัฒนธรรม ที่สะท้อนสังคมจริงๆออกมา